สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าจะพูดถึงสถานที่ดูดาวในกรุงเทพมหานครนี้ ใครๆก็คงจะนึกถึงท้องฟ้าจำลองกันค่ะ ที่ท้องฟ้าจำลองนอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันแล้ว ที่นี่ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรอีกบ้าง ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษกันค่ะ
นิทรรศการ Fun Sci เป็นนิทรรศการที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ หรือว่าชื่อนิทรรศการอาจจะแปลว่าวิทยาศาสตร์แสนสนุก นะครับ โดยที่จะมีโซนประกอบกันทั้งหมดคือ หก โซนด้วยกันครับ โซนแรกจะเป็นเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ อีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนเกี่ยวกับไฟฟ้า แล้วโซนด้านหลังก็จะมีอีกโซนเข้าไปครับ จะเป็นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ถัดไปยังมีอีกโซนหนึ่งครับ อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนเรื่องเสียง จากเสียงนะครับยังมีอีกโซนหนึ่งคือโซนแสง อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับแรงดันอากาศ อันนี้คือส่วนโดยรวมของนิทรรศการ Fun Sci วิทยาศาสตร์แสนสนุกครับ ส่วนนี้นะครับเป็นสถานีหรือว่าเป็นส่วนเกี่ยวกับเรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะครับ น้องๆหรือว่าผู้ชมทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องเล่นต่างๆ ที่ใช้กับการทำงานของแรงและการเคลื่อนที่นะครับ เราจะได้เห็นว่ามีเครื่องกลแบบต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์นะครับ อีกตั้งหลากหลายแบบนะครับ น้องๆจะได้สนุกกับการพาลูกบอลลูกกลมกลิ้งนะครับผ่านฐานต่างๆ ในโซนของ Rolling Ball นะครับ รวมทั้งได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบต่างๆ การตีลังกาของลูกบอลของ roller coaster ถึงส่วนนี้สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว โซนนี้นะครับเป็นโซนแม่เหล็กและไฟฟ้านะครับ เราจะได้เห็นเครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็อย่างที่เห็นข้างๆนี่ครับเป็นเครื่อง Step Fly นะครับ เราใช้หลักการทำงานของไฟฟ้านะครับ ผ่านระบบต่างๆ ที่น่าสนใจเห็นว่าน้องๆจะชอบเล่นอยู่ แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแม่เหล็กต่างๆ อีกมากมาย โซนนี้ก็จะได้เรียนรู้หลักการทำงานของไฟฟ้า หลักการทำงานของแม่เหล็กนะครับ ผ่านเครื่องกลหรือเครื่องเล่นในรูปแบบต่างๆนะครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนคณิตศาสตร์นะครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ก็อาจจะเป็นดู หลากหลายเรื่องราวนะครับ เราอาจจะไม่ชอบตอนเด็ก แต่ว่าถ้าเรามาเจอกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในโซนนี้ก็อาจจะทำให้เราสนุกสนานได้เรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไปด้วยนะครับ บางอย่างเนี่ยอาจจะรู้ได้ไงเฮ้ยการทายวันเกิดขึ้นมาทั้งๆที่ไม่รู้มาก่อนเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไรนะครับ รวมทั้งเนี่ย เราเคยเห็น ชุดต่างๆ วงแหวนโมเบียสเนี่ยเป็นแบบไหนเรามาเรียนรู้กันที่โซนนี้ได้ครับสำหรับโซนนี้นะครับเป็นโซนเกี่ยวกับแสงครับ แสงเนี่ย มันเป็นพลังงาน รูปแบบหนึ่งที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เราอาจจะต้องมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยแสงมันเป็นไปได้อย่างไรนะครับ มีสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร ภาพลวงตาที่เห็นมันมีลักษณะแบบไหน มีหลักการอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับแสง บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่เคยได้เห็นหรือว่าอาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้คำตอบ เราก็มาเรียนรู้ได้ในโซนแสงแห่งนี้ครับสำหรับทางโซนนี้นะครับเป็นโซนสุดท้ายก็คือแรงดันอากาศ เราจะเห็นได้ว่าแรงดันอากาศเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวและน่าสนใจนะครับ หลายๆอย่างนะใช้หลักการของแรงดันอากาศในการเคลื่อนที่นะครับ เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับแรงดันอากาศได้ที่โซนนี้นะครับ การที่จรวดบินขึ้นไปได้อย่างไรเนี่ยเรามาเรียนรู้ตรงส่วนนี้ได้ หรือว่าเสียงทำให้เกิดแรงดันอากาศไหมหรือว่าการตีหรือสิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับแรงดันอากาศ เรามาศึกษาและค้นคว้าหาความรู้ตรงโซนนี้ได้ครับ สำหรับนิทรรศการที่อยู่ใกล้เคียงนิทรรศการ Fun Science วิทยาศาสตร์แสนสนุกนะครับ จะเป็นนิทรรศการ coding ครับทักษะเพื่อชีวิตนิทรรศการนี้จะเป็นการเรียนเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับ coding นะครับวิทยาการคำนวณ ซึ่งจะประกอบด้วย หลักการต่างๆ เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณ เช่นการเรียงลำดับการ วิธีคิดทางคณิตศาสตร์ หรืออะไรต่างๆตรรกศาสตร์ ซึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้หลายคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะครับ แต่ว่า อาจจะยังไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับ coding อย่างไร เพราะอะไรนะครับเราสามารถมาเรียนรู้ได้ในนิทรรศการนี้ครับ